ขับรถท่องเที่ยวในต่างประเทศวันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของ Speed Limit ครับผม นี่เลยที่หน้าจอเรานะคะ เขียนว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเป็นหน่วยมาตรวัดนะคะของเมืองไทย เพราะอันนี้เราก็คือ sync มือถือเนาะ iPhone กับหน้าจอ แต่ทีนี้เนี่ยที่รถนะคะ ที่รถจะเขียนเป็นไมล์ mile per hour เป็นเอ่อไมล์ต่อชั่วโมงนะคะ อันนี้ขอขอความกระจ่างหน่อยค่ะกูรู
ก็อย่างนี้ครับ คือเราเช่ารถเนี่ย เราเช่ามาจาก ยู เค ก็คือเช่ามาจากอังกฤษใช่ไหมครับอังกฤษอยู่ในสหราชอาณาจักร
อ่า อ่าฮะ อ่า
ก็หน้าปัดเนี่ย หรือว่าเก อ่าทุกอย่างเนี่ย dashboard ทุกอย่างเขาจะเป็นไมล์หมดเลย
อ่าฮะ
นะครับ ทีนี้ตอนเนี้ยเราอยู่ที่ไอร์แลนด์
อ่าเรานั่งนั่งเรือข้ามฟากขับรถนั่งเรือข้ามฟากมา
ใช่แล้วไอร์แลนด์เนี่ย
มาอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์
ไอร์แลนด์เขาเป็นยุโรป
อ่าฮะ
อ่าแล้วยุโรปใช้สเกลเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่าเหมือนบ้านเราพอดีเลย
ใช่ครับ
โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าเห็นเห็นป้าย speed ข้างๆเนี่ยมันจะเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ค่ะ อืม
อ่า
โอเคทีนี้เนี่ยเขาก็จะ convert ให้อัตโนมัติเนาะถูกไหม
ใช่กำหนด
อ่าสมมติว่าเขากำหนดร้อยยี่สิบกิโลเมตรเนี่ยมันก็จะ convert เป็นไมล์เรียบร้อยเลยว่าประมาณเจ็ดสิบห้าไมล์
ใช่ รถเราฉลาดรถเรามันก็เปลี่ยนให้เลย
อ่าเจ็ดสิบห้าไมล์ต่อชั่วโมงนี้เราก็ต้องดูที่สเกลของเรา ถ้าสเกลเราเป็นไมล์เราก็จะต้องดู speed limit เป็นไมล์เนาะไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปใช้
ถ้าเราเห็นร้อยยี่สิบนี่นะ
<laughs> ไปใช้ แล้วพุ่งไปอ่ะ
แล้วเรา อัดร้อยยี่สิบนี่
เป็นไงคะเป็นไง
ticket มาตึ้มเลย <laughs> ticket ตามไปที่บ้านนะครับ
<laughs> อ่าใช่ถ้าเกิดว่าเขาขับรถที่ต่างประเทศนะคะเขาจะตามไปเก็บ ticket หรือว่าเอ่อใบสั่งถึงบ้านเราเลยตามที่อยู่ตามบัตรเครดิตนี้โอ้โหโหดมากค่ะหรือโหดจริงๆไม่จบไม่สิ้นที่รู้เพราะ
<laughs> พอโดนมาแล้ว
<laughs>
มาแล้วมาอีก
มาแล้วมาอีกแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
นี่นี่ดูแปดสิบปุ๊บมันเปลี่ยนเลยนะ
อ่าเป็นห้าสิบนี่จากเจ็ดสิบห้าเมื่อกี้เหลือห้าสิบนะคะ
เห็นนะ แล้วพี่ก็ต้องลดด้วย
อ่าหน้าจอตรงนี้ทันทีอัปเดตทันทีแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงโอเคชัดเจนทราบแล้วเปลี่ยน